เบรกอารมณ์
เบรกอารมณ์หน่อยนะครับไปที่
อันนี้ก็เบรกเกิน
ทำไมอ่ะ
ประกาศตัวขนาดเนี้ย เอ้า
เอ้าก็คนเป็นแฟนกันแล้วก็ต้องบอกสิพี่เต้ย
ก่อนหน้านี้บอกยังไม่มีสถานะเป็นแฟนอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งอ่านไปเอง
<laughs> เร็วเร็วมากเลยเนาะ
อาทิตย์นี้เป็นขยับสถานะแล้วอ่ะ
เร็วมากเลยความหวานมันขึ้นตา
ไม่เขาไม่ได้ประกาศว่าเป็นแฟนอย่างเป็นทางการแต่ว่ามีเพจเอาไปแซว
อ๋อ
เขาก็แค่บอกว่ามิถุนามีแฟนอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองเป็นคำคล้องจองหรือเปล่า
เอาเหรอเรากำลังพูดถึงคู่ของบอย
อ่ะยังไง
ปกรณ์กับเฟย์พรปวีนะครับคู่นี้เขาบอกรูปคู่เนี่ยหาไม่ยากนะ
อ่า อืม
คือเยอะมากแล้วก็ออกงานด้วยกันเนี่ยถี่ยิบเลยทีเดียวนะครับแถมบอยเองก็ขยันโพสต์รูปคู่โมเมนต์หวานๆให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ
งานคู่เยอะด้วย
เหลืออย่างเดียวที่แฟนๆรอคอยก็คือเมื่อไหร่จะใช้คำว่าแฟนกันสักทีนะครับล่าสุดบอยเหมือนรู้ใจแฟนคลับนะฮะก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับน้องเฟย์ลงในอินสตาแกรมเป็นภาพนี้นะครับพร้อมแคปชั่นในการที่จะต้อนรับเดือนมิถุนายนว่า
อืม
มิถุนาแล้วมีแฟนแล้วด้วยอ่ะแฮชแท็กไม่คล้องจองแต่คล้องใจอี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 แล้วก็แท็กไปที่น้องเฟย์ปอลอทุกคนนั่นคือฉันจิบโกโก้มาจ้า
เวอร์มาก เวอร์มากปกรณ์
ไอ้เต้าอย่างเงี้ยเหรอ
เวอร์ที่สุด หมั่นไส้
แหมถ้าจะต้อนรับมิถุนายนนี้มันล่วงเลยผ่านมาวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไรวันที่6เอ8เอง
วันที่8แล้วมาต้อนรับมิถุนาอะไรวันนี้มันไม่ต้อนรับตั้งแต่วันที่1
ไอ้เขาจะบอกอะไรเป็นไกลๆป่ะ
แม่
ซึ่ง
ไม่ก็ลงไว้เพื่อแบบว่าวันครบรอบวันไหนอ่ะเธอ
อุ้ยเหรอ
จะได้จำได้อย่างนี้ไง
เขาเล่าแบบว่าแบบขอเป็นแฟนเงี้ยเหรอ บ้าบอ
หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอหน้าต้องถามแล้วโมเมนต์ขอเป็นแฟนเป็นยังไง
น้องเฟย์ก็เข้ามาคอมเมนต์หัวเราะฮ่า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 นะครับไอ้น้องสืบหรอกเขาก็เป็นแฟนกันแล้วแหละคุณขนาดนี้
จริงเหรอ
เพื่อนๆแซวกันหนักเนี่ยใช่ไหม
เพื่อนๆแซวกันหนักเลยแซวกันยับเลยใช้คำนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไอกมลเนตก็เข้ามาแบบจ้าอย่างนี้นะ
น้องมิวนิถาก็โอ้ยคือทุกคนจะมาแบบคอมเมนต์แบบคำเดียวนะจ้าโอ้ยค่ะ
มิวนิถาก็แบบโอ้ย ค่ะ อย่างนี้ต้นหอมก็มาค่ะนะฮะโอ้น้องๆวงโอลิฟก็เข้ามาแบบโอ้
ฮ่า อย่างเงี้ยนะ
my god โอเค
คนที่
นี่คนนี้
ตกใจหน่อยคือน้องชาย
ฮานองฮานองฮานอง
ฮานองฮานองฮานอง
ว่า
ฮะ
ฮะอะไร
คอมเมนต์ว่าฮะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้เหรอ นี่มิ้นท์ชลิดามาเลยเกินปุยมุ้ยอย่างนี้นะฮะพี่ตุ๊กกี้ก็มาโอ้ยน้อนะฮะหลายคนแบบว่า แซวกันเยอะมากนี่คนนี้เลยเพื่อนซีเขาไม่มาไม่ได้เกรทวรินทร์
อ่า
ดูอยากจะจ้าให้สระอาพังคามือ
ชอบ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 
คืออะไรอ่ะ
จ้ายาวๆไงจ้ายาวๆจ้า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 ยาวๆ
อ๋อให้สระอาพังคามือ เกรทชอบมีมุกอะไรที่แบบตามไม่ทันจริงๆ